สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปซักผ้ากันนะคะ <laughs> อาจจะงงว่าเฮ้ยแมปซักผ้ามันคืออะไรหรอ อ๋อวันนี้เราจะมาทำงานพิเศษกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะแต่งตัวเป็น maid มาด้วย maid สีชมพู ชุดแม่บ้านสีชมพูนะ ซึ่งตอนนี้ก็มาเคลมพื้นที่ แต่เอ๊ะทำไมเครื่องซักผ้าของเราถึงเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย โอ้ my god พังแล้วก็แบบเก่ามากๆเลยล่ะค่ะ แต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเฮ้ย เราเจอ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ อะไรอะ ดูเหมือนว่า ตอนนี้ตะกร้าเต็มแล้วงั้นเหรอ ทำไมตะกร้าของเราถึงจุของได้น้อยขนาดนี้กันคะทุกคน โอ้ my god จุของได้น้อยมากเลยจริงๆอะ อ้าวสวัสดีค่ะ คุณแอนนา สวัสดีค่ะ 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 มี KFC จอยเข้ามาเล่นด้วยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะหัวใจดวงน้อยๆนี่คือชื่อ FC ของเราเขาเป็นหัวใจดวงน้อยๆนะสวัสดี โอ้ดีค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ เออ เอ้ยแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ดีแล้วเนี่ยเอาไปขายใช่นะคะดูเหมือนว่า อุ้ยขายแล้วได้ตังค์ ได้ตังค์เอาไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่แน่ๆแหละทุกคน เฮ้ยจริงด้วยหูดูเครื่องซักผ้าดิ มีทั้งแบบทหารแบบธรรมดา แบบไอซิ่งแล้วก็แบบ rainbow oh my god สีพาสเทลมากเลยอะเราต้องได้เครื่องซักผ้าแบบสุดยอดอันนั้นแน่ๆโหดูเครื่องซักผ้าของแต่ละคนดิ แบบสวยๆกันทั้งนั้นเลยอะ สุดยอดมาก คือพอดีว่าเราอ่ะเป็นคนขี้เกียจนะคะ แล้วแม่ก็เลยบ่นว่าทำไมขี้เกียจอย่างนี้ทำไมขี้เกียจอย่างนี้ เราก็เลยต้องมาทำงานพิเศษที่นี่อะค่ะ เพื่อฝึกให้แบบเก่งแบบว่าไม่ขี้เกียจนะคะ ทุกคน ไหนดูซิว่าร้านเครื่องซักผ้าเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โห ซื้ออีกซื้ออีก แล้วก็ ออก จากนั้นก็เอาไปโอ้โหเกือบรถชนซะละ Legendary Simulator เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะต้อง เอาผ้าที่ซักเสร็จแล้วเนี่ย ไปขายนะคะ เอาไปขายต่อ แม่เราเห็นว่าเราขี้เกียจนะทุกคนเราก็เลยแบบว่า ต้องมาที่นี่เพื่อฝึกให้แบบเป็นคนขยัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ จำได้ว่าเราซื้อเครื่องซักผ้าอีกอันมาแล้วนี่นา เอาอีกอันมาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน วางไว้เลย แชดม เรียบร้อย ก็พอได้อยู่นะ ซักเครื่องซัก แล้วก็มีหลาย ๆ เครื่อง ก็ดีอยู่เหมือนกัน เราเหมือนแบบนางซีเลยนะทุกคน แต่แม่เลี้ยงเราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกก็แค่เห็นว่าเราขี้เกียจอะแล้วก็โดนแม่ว่าแบบเฮ้ยทำไมขี้เกียจแบบนี้เนี่ย วันๆก็แบบไม่ทำอะไรเลยนะ ฉันก็เลยแบบว่าทุกคนเราก็เลยต้องแบบว่าต้องมาทำงานที่นี่นะ มันช่วยได้มากเลยอะทำให้แบบเราแข็งแรงขึ้นเฮ้ยโอ้โห มีลูกค้าเอาผ้ามาให้ซักเต็มไปหมดเลยอะ หืม เสื้อผ้าเยอะเลยอะ อึ๊บ กระตะกร้าเต็มเร็วมากเลยอะ ดูสิ แผนกที่แบบว่า ทำไมแผนกซักผ้าของเราเป็นสีชมพู แต่ว่าเครื่องซักผ้ามันไม่สีชมพู เฮ้ย Airdrop is outside คืออะไรอะ หมายความว่ายังไง เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย ระเบิดนิวเคลียร์หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวน่ากลัว มันคืออะไรอะ เฮ้ย มันหมายความว่าไงกันคะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันหมายความว่ายังไงอะมันดูน่ากลัวมากๆเลยอะ Airdrop is outside มันคืออะไรอย่างนั้นหรอ มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ยยังชั่ว หายไปแล้ว ทีนี้ มากันต่อ การเป็นแม่บ้านสุดขยันครั้งนี้ ต้องสำเร็จให้ได้ อุตส่าห์เก็บตังค์ไปซื้อชุดเมดแม่บ้านแสนสวยมาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ทุกคนเราต้องแบบว่า ขยัน เอาเสื้อผ้าไปขายซะ ชอบโดนแม่ด่าอยู่ด้วยว่าไม่ขยัน พอมาทำงานที่นี่มันก็อาจจะช่วยให้เราแบบเป็นคนขยันขึ้นได้นะทุกคน เพราะว่าแบบดูดิ แต่เครื่องซักผ้าจะว่าไปมันก็เก่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เนอะทุกคนว่ามา เฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ยทำไมตะกร้าเขาสีแบบ แจ่มว้าวอลังการขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอเก็บถุงเท้าเสื้อ สเวตเตอร์ ขอสเวตเตอร์หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เอ้ากระเป๋าเต็มซะแล้วอะ ทำไมตะกร้ามันเต็มเร็วจังเลยอะ คนตะกร้านี้ใส่น้อยมากเลยอะ ดูเหมือนว่าเราต้องไปซื้อเพิ่มกันแล้วล่ะค่ะทุกคน แป๊บนึงนะ ปึ๊บ เครื่องซักผ้า ทำไมชีวิตเราต้องมาลำบากขนาดนี้ด้วย ถ้าเราขยันตั้งแต่ตอนแบบว่า ถ้าเราขยันตั้งแต่ตอนที่แบบว่าอยู่บ้านนี่ก็คงไม่ต้องลำบากแบบนี้แล้วนะ ดูเหมือนว่ามันมีถุงเท้าแบบสุดยอดอันนึงอะแต่ว่า เรายังไม่ทันเก็บเลยอะเอ้า ของหายไปซะละ โอ้โหย มีเสื้อโอ้โหยเราได้เสื้อแบบ silver shirt oh my god silver จ๋ารอฉันด้วยอุ้ยเอ้า ตะกร้าเต็มอะ หยิบไม่โดน มาเป็นกองขนาดนี้ใครจะไปเก็บทันกันล่ะเนี่ย ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า เก็บไปเรื่อยๆก่อนนะ <sighs> กลายเป็นนางซินไปเลย กลายเป็นนางซินไปเลยเราถ้าเกิดเราอะขยันตั้งแต่ตอนอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องลำบากมากขนาดนี้แล้วล่ะทุกคน แต่ว่านี่ก็เป็นที่ทำงานซักผ้าโดยเฉพาะดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องมีแม่คอยมาบ่นว่าทำไมทำงานช้าด้วยปกติเราเป็นคนทำงานช้าด้วยทุกคนแล้วก็โดนแม่ด่าไปวันๆเลย อยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันไม่มีแม่คอยตามงาน <laughs> อุ้ยตกใจหมดเลยทำไมมีม้าน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ กับตะกร้าเต็มอีกแล้วอ่ะทำไมเต็มง่ายอย่างนี้เนี่ย การเป็นแม่บ้านครั้งนี้ของเราจะสำเร็จหรือไม่ ถ้าเกิดเรากลับไปเนี่ยอาจจะช่วยดัดนิสัยทำให้แบบว่า เราไม่ขี้เกียจก็ได้นะ ไม่แน่ไม่แน่ เพราะว่า <sighs> ช่างมันเถอะ คนไหนดูซิว่ามัน มีเสื้อผ้าอะไรสวยๆบ้างเนี่ย ชุดเมดน่ารักไหมล่ะ มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะได้มาใส่ชุดเมดในแมปแบบเนี้ย โหดูดิตู้ซักผ้าของคนนี้เขาดูแบบดูดีมีสกุลมากเลยอะ ทำไมของเรามันดูแบบรกร้างไงไม่รู้นะ รกร้างเหมือนโลกจะแตก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปขายกันแล้วกันนะ จึ๊บ ปะ มีคน spawn airdrop ออกมาไหม ถ้าเกิดจะ spawn airdrop มันทำอะไรได้ spawn airdrop อะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่ามันทำไปแล้วได้อะไรมันทำไปเพื่ออะไรทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนดูดิ วางไว้ เก็บเอาไว้ได้ไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เอาทิ้งไปเลย เก็บไปเลยนะ เพราะว่ามันเป็นรัสตี้ เดี๋ยวนะ เอายังไงดีอ่ะ มันก็ได้อยู่ทุกคน แต่ว่า อ่ะ วางไว้แบบนี้ก็ได้ มันช่วยให้เราซักผ้าเร็วขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอวางไว้ก่อนแล้วกัน ขอ เครื่องซักผ้าเครื่องใหม่หน่อย ไม่ไหว เดี๋ยวนะ ตะกร้า อันนี้ โอ้โห แพงเกินไปอ่ะ ไม่ไหว ซื้อไม่ได้ โอ้ย เอา washing machine ก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ซื้ออีกหนึ่ง ปึ๊บ เสร็จแล้ว ขอบคุณมากนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวนะ ทำไม รถติด รถติด แล้วระหว่างรถติดเราก็รีบเดินข้ามนะคะ เดี๋ยวจะโดนรถชนเอานะ เดี๋ยวนะ น่าจะช่วยนิสัย ความขี้เกียจซักผ้าของเราได้มากเลยแหละ สุดยอดมากอะ ตะกร้าเต็มอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็เอาแบบ normal เอาไว้ พอเราแบบมีตังค์เยอะแล้วเราก็จะเอาเครื่องซักผ้าที่มันแบบเก่าๆออกไปนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วอะกับเครื่องซักผ้าพวกเนี้ย คือมันแบบ นะ เฮ้ย มันเจอแม่เหล็ก เอาทำไมอ่ะ เราได้แม่เหล็กมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ แทนที่จะช่วยซักผ้าสักหน่อย โธ่ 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 นี่ไง ได้ตังค์แล้ว ได้ตังค์แล้ว สุดท้ายแม่เหล็กก็หายไปอย่างไร้ประโยชน์เลย ซักผ้าเต็มไปหมดเลยอะ รู้สึกแบบว่าเราขยันขึ้นนะ พอได้มาที่นี่รู้สึกตัวเองขยันมากขึ้น มีความรับผิดชอบ แล้วก็แบบอะไรอีกหลายอย่างเลย เพราะว่าปกติเราก็จะแบบ เฮ้ย แม่คะหนูไม่ทำได้ไหม อะไรอย่างนี้ นั่งจ้องกับจอคอมทั้งวัน ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไป แต่กลับไปแม่ก็คงไม่บ่นแล้วละมั้ง หวังว่าแม่เราคงจะไม่บ่นแล้วนะ ถ้าเกิดแม่เรายังบ่นอีกแล้วก็ไม่ไหว จะทนแล้ว ฮึบ โห ดูร้านสีม่วงตรงนี้ดิ คือแบบร้านก็ดูสีม่วงพาสเทลสวยดีนะ แต่ว่าทำไมเครื่องซักผ้ามันถึงเป็นแบบนี้แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้ของเราอะสำคัญที่สุด เนี่ยกระเป๋าเต็มมามันเก็บไม่สนุกเลยอะ เครื่องซักผ้าก็แบบน้อยเกินไปอีก ตะกร้าก็เต็มเร็วเกินไปอีก ไม่สะใจเลย ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องกดเก็บ ง่ายดีนะทุกคน โอ้ย เนี่ย ตะกร้ามันเต็มง่ายจังเลยอะ รู้งี้ไปซื้อตะกร้ามาก็ดีเนาะ <laughs> แวะไปร้านไปซื้อตะกร้าค่ะทุกคน อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีตะกร้าจริงๆ อาทรี อันนี้ต่อไปเป็นไม้นะทุกคน แล้วก็ซื้ออีกหนึ่ง แล้วก็ซื้อตะกร้าอีกหนึ่ง ออกไป เหนื่อย เหนื่อย แค่ซักผ้าเนี่ยมันจะเหนื่อยเลย อ๋อ โชคดี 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 เอาละ เอาละ ตะกร้า เอ้ย เอ้ย เออ เออ ทำไมคนอื่นมาขโมยอะ โอ๊ย เราได้ silver shirt เราได้เสื้อ silver oh my god เสื้อสีเงิน ต้องรีบเก็บไปซัก เนี่ย อ๋อ เนี่ย ต้องรีบเอาไปขายละ สนุกดีอะแบบเนี้ย ทุกคน นะ สนุกดีนะเนี่ย การซักผ้าก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย เอาไปขายก่อน <laughs> เดี๋ยวเครื่องซักผ้าไม่พออีก ไปเอาเสื้อผ้าในตู้เครื่องซักผ้าของเราให้หมดก่อน เนี่ย ปุ๊บ โอ้ย วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต้องทำให้เครื่องซักผ้าเนี่ยโล่งนะคะ ทำให้เครื่องซักผ้าเราแบบโล่งมากๆอ่ะ เอาละทุกคน สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกัน episode หน้ามั้ง อาจจะได้ทำ episode หน้าหรือเปล่า ไม่รู้ น่าจะได้ทำ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมมาซักผ้ากันนะทุกคน การซักผ้าแบบเพิ่งรู้นะว่าเนี่ยว่าการซักผ้าเนี่ย สนุก ตอนแรกว่าแบบการซักผ้าแบบน่าเบื่อจังเลยอะต้องมารอ ไม่อะ สนุกออกเนาะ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  บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ